เทรนด์ลงทุนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มันกลับมาในรอบ สิบ ปีหลายสิบปี คือสิ่งนี้ค่ะ คุณ Howard Marks นะคะ นักลงทุนชื่อดังที่ Warren Buffett ให้การยอมรับมากๆเนี่ย บอกว่าตอนนี้โลกกำลังเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องลงทุน หรือที่เขาเรียกว่า sea change เลยนะคะ ก็หมายความว่าที่ผ่านมาหลายสิบปี ทั่วทั้งโลกเจอยุคดอกเบี้ยต่ำ ต่ำมากๆซะจนกระทั่ง ถ้าหากว่าจะต้องให้ผลตอบแทนสูงๆเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกนอกจากไปลงทุนหุ้นหรือลงทุนอย่างอื่น แต่ตอนนี้ ยุคนั้นมันจบไปแล้วค่ะ หลังจากการขึ้นดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วของเฟดนะคะ ซึ่งเป็นการขึ้นดอกเบี้ยใน speed ที่เร็วที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีเลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้หมายความว่าโอกาสที่กำลังกลับมาในรอบหลายสิบปีก็คือว่า ถ้าหากว่าเราอยากจะได้ผลตอบแทนที่พอใช้ได้ประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ เราก็ลงทุนพันธบัตรหรือว่าลงทุนแม้กระทั่งหุ้นกู้บริษัทเอกชนที่มีคุณภาพสูงที่มีเรตติ้งดีๆจากทั่วโลกนะคะ ไม่ต้องรับความเสี่ยงเท่ากับลงทุนหุ้นนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเทรนด์ลงทุนปี สองพันยี่สิบสี่ และอยากรู้วิธีวางแผนการเงินวางแผนลงทุนวางแผนเกษียณทั้งหมด ปิ่นมัดรวมไว้แล้วนะคะ ในคอร์สออนไลน์ใหม่นะคะ ปลดหนี้มีทรัพย์สินหลักสิบล้านค่ะ รายละเอียดอยู่ที่คอมเมนต์เลยค่ะ